รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ดาวเดือน ฝันเห็นดวงดาวดวงเดือน สวัสดีค่ะ อาจารย์ณัฐกรรัตนจิราวัฒน์โหราพราหมณ์ วันนี้จะมาทำนายฝันของคุณนะคะ ถ้าคุณฝันเกี่ยวกับดวงดาวดวงเดือนนะคะ ถ้าฝันเห็นดวงดาวกับดวงเดือน มาฟังคำทำนายกันค่ะ บอกให้รู้ไว้เลยนะคะ เอาตั้งแต่เริ่มแรก ถ้าฝันถึงดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้า ความมืดของท้องฟ้าและดวงดาวที่มีความสว่างอยู่น้อยนิดตรงนี้นะคะ ฝันแบบนี้บอกเลยว่า ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ ที่จะต้องมีการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเลือดตกยางออก มีดบาดหกล้มอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ดีๆก็มีมาค่ะ เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของโชคลาภที่มาจากเพศตรงข้ามนะคะ และก็โชคลาภจากการเสี่ยงโชคค่ะ มีโอกาสอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นถ้ามาจากเพศตรงข้ามแปลว่าอะไร หากคุณจะเสี่ยงโชค คุณอาจจะซื้อเลข ซื้อสลากจากคนที่เป็นเพศตรงข้ามของคุณค่ะ และช่วงนี้นะคะในเรื่องของการมีกิ๊กหรือว่ามีบุคคลที่3หรือในเรื่องของความรักถ้าคิดจะนอกลู่นอกทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะในเรื่องของการงานค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานและการเงินด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังค่ะ อย่าใช้จ่ายจนเกินตัว เพราะว่าจะส่งผลถึงความเดือดร้อนในอนาคต เพราะเงินของคุณเนี่ยจะต้องเก็บเอาไว้เนื่องจากคุณจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ หรือในเรื่องของเลือดตกยางออกอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ จะต้องมีการใช้เงินใช้ทองค่ะและก็จะมีเรื่องของบุตรบริวารของคุณเรื่องลูกเรื่องหลาน จะต้องมีค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมค่าเรียนพิเศษอะไรต่างๆ เหล่านี้จะมีรายจ่ายเข้ามาค่ะ รวมถึงเรื่องของการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นบ้าน หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอะไรต่างๆ มีโอกาสที่ต้องเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมหรือเพิ่มเติมค่ะ ในเรื่องของงานนะคะเป็นช่วงที่จะมีโอกาสได้เปลี่ยนงานใหม่นะคะ แต่ถ้าย้ายงานไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าคุณจะไม่ได้รับการยอมรับจากหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการปรับตัวแล้วก็สร้างมิตรที่ดีเพื่อการทำงานที่ราบรื่นนะคะ แต่ถ้าฝันเห็นดาวลูกไก่ล่ะคะถ้าฝันเห็นดาวลูกไก่แปลว่าจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทนะคะกับคนในบ้านค่ะเป็นจังหวะที่คุณมีเคราะห์กรรมที่จะตามทันเพราะฉะนั้นช่วงนี้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลและก็กรวดน้ำให้กับตัวเองให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับเทพเทวดาที่รักษาคุ้มครองค่ะแต่เรื่องดีๆก็พอมีให้เห็นนะคะสำหรับในเรื่องของคนที่เคยมีลูกหนี้นะคะที่เขาหยิบยืมเงินไปเรียกว่าก็มีโอกาสที่จะได้คืนแบบไม่คาดคิดมาก่อนค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะคนโสดก็อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากนะคะเพราะเป็นช่วงที่เป็นเรื่องของการปลีกวิเวกหรือการอยู่คนเดียวค่ะเป็นการหาความสุขใส่ตัวด้วยวิธีอื่นๆจะไม่ใช่ในเรื่องของความรักค่ะแต่ถ้าคนที่มีคู่รักอยู่แล้วนะคะกลับเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันเป็นช่วงที่มีความเข้าอกเข้าใจกันความรักเป็นสีชมพูค่อนข้างที่จะสดใสค่ะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยด้วยความที่ความฝันมันเป็นแบบนี้ต้องระวังของบุคคลที่3ค่ะที่จะเข้ามาแทรกกลางและกลายเป็นเรื่องของรถไฟชนกันหรือว่าเป็นเรื่องของการแทรกแซงที่ทำให้คู่ของคุณกับคุณนั้นผิดใจกันค่ะเรียกว่าโอกาสที่จะมีงานเข้าค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณตั้งเป้าหมายไว้ถ้ารักใครชอบใครนะคะถ้าคุณปลีกวิเวกแล้วรู้สึกว่ายังเหงาอยู่ก็อยากที่จะมีใครสักคนบอกได้เลยว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เรียกว่าอยู่คนเดียวดีกว่าค่ะ ส่วนในเรื่องของการงานการเงินนะคะจะมีโชคในเรื่องของการเงินค่ะ มีโชคลาภลอยแต่โชคลาภลอยนี้เป็นช่วงสั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะเสี่ยงโชคหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องรีบตักตวงเพราะเป็นช่วงเวลาที่ไม่นานนักนะคะการใช้จ่ายก็ต้องประหยัดค่ะอย่าประมาทนะคะเรื่องของเงินเงินทองทองที่เข้ามาเนี่ยอาจจะหมดไปเพราะเราต้องใช้ไปนะคะกับสิ่งที่จับต้องไม่ได้เรียกว่าหมดไปแบบน่าใจหายค่ะ คุณมีโอกาสที่อาจจะถูกเลิกจ้างงานด้วยภาวะเศรษฐกิจด้วยภาวะของบริษัทเองนะคะที่อาจจะมีความสั่นคลอนไม่มั่นคงค่ะแต่ถ้าหากว่าตัวคุณเองนั้นเป็นผู้ที่ทำให้เกิดเรื่องเกิดราวเองเนี่ยบอกได้เลยว่ามันมีโอกาสจากผลงานของคุณที่ไม่ค่อยดีและเป็นผลงานที่มีตำหนิเพราะฉะนั้นคุณต้องสร้างความมั่นใจสร้างความสามารถของคุณอย่าประมาทและอย่าชะล่าใจอย่าแผ่วค่ะต้องเรียกว่าเสมอต้นเสมอปลายเร่งฝีเท้าเข้าเส้นชัยให้ได้ค่ะ สำหรับการฝันต่อไปนะคะ ถ้าคุณฝันเห็นดาวหางล่ะคะ ถ้าเป็นการฝันเกี่ยวกับดาวหางบอกได้เลยว่าช่วงนี้คุณจะมีลาภก้อนโตค่ะจากผู้หลักผู้ใหญ่ และก็มีสิ่งที่จะต้องเตือนกันนะคะว่าต้องระมัดระวังค่ะในเรื่องของคำพูดค่ะการพูดการจาการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลหรือว่าไม่ว่าจะเป็น LINE ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram อะไรก็แล้วแต่การโพสต์ต้องมีความระมัดระวังด้วยนะคะเพราะเรื่องของการพูดเนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่แค่การพูดเฉยๆการสื่อสารในด้านของตัวหนังสือก็มีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณทำอะไรไปก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าจะมีคนที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณเขาจะมาตีสิ่งที่คุณเขียนหรือสิ่งที่คนพูดเนี่ยไปอีกทางหนึ่งให้มีคนเข้าใจคุณผิดค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะหากคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็เรียกว่าต้องใจเย็นๆค่ะเพราะมีโอกาสที่จะมีปากเสียงกันบ่อยครั้งเข้านะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องหมั่นเติมความรักค่ะมิเช่นนั้นแล้วความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะบาดหมางจนถึงขั้นเหินห่างค่ะและที่สำคัญเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับปัญหาของคุณนะคะมักจะเป็นเรื่องของชู้สาวเป็นเรื่องของบุคคลที่3ค่ะเพราะว่าช่วงดวงแบบนี้นะคะมีโอกาสที่จะเกิดรักสามเศร้าจนถึงขั้นเปลี่ยนแปลงคนรักได้ค่ะ ในด้านของการงานการเงินนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีสำหรับคนที่แสวงหาโชคและก็เป็นเรื่องของเพศตรงข้ามเนี่ยจะอุปสรรค จะอุปถัมภ์ให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปด้วยดีค่ะเรียกว่าเกินความคาดหมายนะคะหากคุณมีทุนรอนที่สะสมไว้ที่จะต้องนำมาลงทุนบอกได้เลยว่าเป็นช่วงที่จะต้องถูกนำเงินออกมาใช้เพื่อการลงทุนและการค้าขายค่ะซึ่งแปลว่าคุณก็จะต้องมีความรับผิดชอบอะไรอะไรมากขึ้นมีความอดทนและมีความพยายามให้ดีเพราะการลงทุนในตรงนี้ถือว่าจะนำมาซึ่งความสำเร็จของคุณในระยะสั้นๆค่ะ แต่ถ้าฝันเห็นทางช้างเผือกล่ะคะถ้าฝันเห็นทางช้างเผือกบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีเรื่องราวทะเลาะวิวาทกับบุคคลใกล้ตัวหรือบุคคลในบ้านคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาและอารมณ์ของคุณที่จะขึ้นขึ้นลงลงนะคะสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดข้อปวดกระดูกปวดหลังนะคะกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆจะมีปัญหาค่ะถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภบอกเลยว่าช่วงนี้อยู่นิ่งๆจะดีกว่าเพราะถ้าเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไปก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะบอกได้เลยว่าอย่านอกลู่นอกทางค่ะถ้าคิดที่จะมีใหม่หรือคิดที่จะมีกิ๊กบอกเลยว่างานนี้บ้านแตกค่ะถึงขั้นเลิกลาพาจากได้ถ้าคุณคิดว่าคนรักที่คุณคบอยู่นี้ไม่ใช่ของคุณแน่นอนแล้วถ้าคุณไม่รักกันแล้วบอกเลิกกันดีๆค่ะมิเช่นนั้นปัญหานี้จะเกิดขึ้นเกิดความรุนแรงจนถึงขั้นเลิกลาหรือเป็นเรื่องเป็นราวได้นะคะแต่ถ้าสำหรับคนที่ ต้องการที่จะกลับไปมีรักกับคนเดิมนะคะเรียกว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสเขาจะกลับมาเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคนปัจจุบันนี้ไม่ใช่บอกกันดีๆแล้วก็กลับไปหาคนเก่าได้เพราะมีโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์กับรักเก่าได้ค่ะ สำหรับตัวคุณเองนั้นจะเกิดปัญหาที่จะทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆได้เพราะว่าอารมณ์เหวี่ยงของคุณที่มันขึ้นขึ้นลงลงเรียกว่ามันสวิงค่ะไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะในเรื่องของการงานการเงินค่ะมีเรื่องที่ใช้จ่ายค่อนข้างสูงค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตนเองเรื่องของบุตรบริวารหรือคนรอบข้างที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเครือญาติที่เขายังต้องพึ่งพาการหาเงินจากคุณนะคะเรื่องนี้จะต้องมีความระมัดระวังอย่างยิ่งสำหรับการใช้เงินหรือแม้การช่วยเหลือคนที่เป็นเพื่อนฝูงคนที่เป็นคนสนิทคนที่คุณเคยช่วยเหลือเขาไว้หรือรับปากเอาไว้เพราะจะต้องได้ช่วยเขาแบบไม่มีเหตุผลหรือคุณนั้นไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดคุณทำงานนะคะในช่วงของการทำงานจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ว่าถ้าคุณต่อสู้กับอุปสรรคผ่านพ้นไปได้ผลลัพธ์นั้นดีเกินคาดค่ะ แต่ถ้าฝันเห็นดาวเคราะห์ล่ะคะดาวเคราะห์ก็คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะมีปัญหาค่ะกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านการที่คุณพาบุคคลนอกบ้านเข้ามาในบ้านไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงคนที่ดูใจกันหรือใครก็ตามนะคะที่คุณพาเข้ามาในบ้านเนี่ยมีโอกาสที่ไม่ถูกตาถูกใจผู้ใหญ่แล้วทำให้คุณเกิดปัญหากับท่านและแปลว่าอะไรการเกิดปัญหาเนี้ยก่อให้เกิดความรู้สึกอึดอัดจนถึงขั้นตัวคุณเองเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเลยนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีค่ะส่วนโชคลาภนะคะมีเหมือนกันค่ะแต่ไม่ใช่นอนมาหรือนอนอยู่ก็ได้รับสตังค์นะคะต้องมีการไขว่คว้ามีการขวนขวายแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดโชคลาภขึ้นได้เหมือนกันค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะคนโสดนะคะมีเกณฑ์ได้พบรักที่เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆได้เกิดการเรียนรู้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับมิตรต่างเพศค่ะความรักของคุณนะคะจะออกมาในรูปแบบของมีการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนำเรื่องทุกข์เรื่องร้อนมาปรับทุกข์กันมาคลายทุกข์กันและสุดท้ายมันกลายเป็นความรักเกิดขึ้นมาซึ่งบอกได้เลยว่าความรักแบบนี้จะเกิดขึ้นโดยที่ยังไม่ได้มีการศึกษาดูใจกันให้ดีเพราะฉะนั้นบอกได้ว่ามีโอกาสที่จะเป็นความรักที่เกิดขึ้นเร็วและก็จบลงรวดเร็วเหมือนกันค่ะ ในการที่คุณถูกใจใครชอบใจใครนะคะมีโอกาสถ้าไปทอดสะพานให้เขาหรือทำให้เขารู้ตัวว่าคุณมีความรักกับเขานะคะบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้ค่ะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะช่วงนี้งานที่ทำหรือได้รับมอบหมายจะมีความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะไม่ติดขัดอะไรนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะมีโอกาสที่จะขยับขยายตำแหน่งในหน้าที่การงานนะคะและการเปลี่ยนแปลงนี้ ถูกอีกฝ่ายหนึ่งจับตาอยู่คนที่เป็นคู่แข่งกับคุณหรือเป็นเพื่อนกับคุณหรือที่มีตำแหน่งใกล้เคียงกับคุณเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าไม่ชอบใจหรือการเลื่อนตำแหน่งของคุณเนี่ยไปขัดแข้งขัดขาเขาเพราะฉะนั้นแปลว่าก็จะมีปัญหาได้กับคนเหล่านี้ค่ะส่วนในเรื่องของการเดินทางนะคะมีเกณฑ์ว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางและการเดินทางไปนั้นหากไปเจรจาในเรื่องของธุรกิจหรือว่ามีเรื่องของผลประโยชน์หรือมีโชคลาภที่รออยู่ข้างหน้าบอกได้เลยว่าสำเร็จไปด้วยดีค่ะ แต่ถ้าฝันเห็นพระจันทร์เต็มดวงล่ะคะฝันเห็นพระจันทร์เต็มดวงฟูลมูนกลมสวยเลยนะคะบอกได้เลยว่าใครที่คิดจะซื้อของ หรือขยับขยายธุรกิจตอนนี้คุณกำลังได้รับโอกาสดีถือว่าเป็นฝันที่ดีค่ะสิ่งใดที่คุณคิดหวังตั้งใจเอาไว้นะคะมีโอกาสที่จะสำเร็จเกิดเนรมิตขึ้น อย่างตาเห็นเลยนะคะมีโอกาสที่จะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณแม้แต่อะไรที่ติดขัดอยู่จู่ๆก็มีคนเข้ามาช่วยคุณแบบฟลุกๆค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะคนโสดนะดีใจได้เลยกระโดดโลดเต้นได้เลยนะคะเพราะว่าจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบให้คุณนะคะและคนที่เข้ามานี้มีโอกาสที่จะทำให้คุณรู้สึกถูกอกถูกใจและก็มาสารภาพรักกับคุณแบบตรงไปตรงมาซะด้วยนี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไปแอบชอบใครอยู่ก่อนต้องดูให้ดีนะคะดูโปรไฟล์ให้ดีระวังเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของค่ะอันนี้ไม่ดีเลยนะคะ ถ้าหากว่าคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะมีคนมาชอบพอคุณเนี่ยก็จะเกิดความขัดแย้งและบาดหมางใจกับคู่รักของคุณได้ในช่วงนี้อารมณ์ของคุณอาจจะรู้สึกกระเจิดกระเจิงสวิงขึ้นขึ้นลงลงหรือมีความฟุ้งซ่านไม่ค่อยคงที่ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้จะต้องตั้งสติให้ดีหากมีคนรักก็พูดจากันดีๆค่ะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะจะมีโชคในเรื่องของการเงินเข้ามาเป็นโชคลาภลอยในช่วงระยะหนึ่งสั้นๆนะคะแต่ก็ต้องเตือนไว้ก่อนเมื่อคุณได้เงินได้ทองเข้ามาจากโชคลาภลอยแล้วคุณก็ต้องมีความประหยัดด้วยอย่าประมาทค่ะเพราะว่าเงินจำนวนนี้อาจจะใช้หมดไปอย่างรวดเร็วนะคะการมีมิตรภาพกับชาวต่างชาตินั้นนำมาซึ่งความโชคดีในเรื่องของการงานหากคุณติดต่อกับต่างชาติต่างภาษาหรือต่างศาสนาอยู่บอกได้เลยว่างานของคุณพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เรื่องเงินเงินทองทองจะมีเข้ามาไม่ขาดสายนะคะแต่อย่างที่บอกไงคะว่าเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเต็มที่ก็คือไม่เกิน2เดือนจะเป็นจังหวะที่ดีของคุณเพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ที่ได้เงินเข้ามาและก็หลงไปกับการใช้จ่ายโอกาสที่เงินจะหมดไปอย่างไม่เกิดประโยชน์หรือไม่ทันได้เก็บออมก็จะทำให้คุณเกิดความเดือดร้อนหลังจากนี้ไป2เดือนค่ะ หากคุณเห็นพระจันทร์ทรงกฎ ถ้าเป็นพระจันทร์ทรงกฎนะคะใครที่คิดจะขยายธุรกิจอย่างเมื่อกี้เนี้ยที่เกี่ยวกับพระจันทร์เต็มดวงที่เพราะพระจันทร์ทรงกลดเนี่ยมันมีความพิเศษขึ้นมาอีกแปลว่าจะมีเรื่องว้าวๆมาให้คุณได้รู้สึกตะลึงหรือได้รู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขกับสิ่งที่คุณคิดและคุณหวังเพราะสิ่งนั้นจะทำให้คุณเกิดความประสบความสำเร็จในเรื่องของงานในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ถือว่าดีเลยค่ะแต่ก็ต้องมีสิ่งที่ต้องเตือนกันนะคะเพราะว่าการเกิดพระจันทร์ทรงกลดเนี่ยก็มีทั้งด้านดีหรือว่ารู้สึกถึงความอาเพศนั่นแปลว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุหรือสิ่งที่ไม่คาดคิดขับรถขับลาจะต้องมีความระมัดระวังโดยเฉพาะช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนนะคะใครที่สายตาไม่ดีก็จะต้องมีคนที่อยู่ด้วยอย่าหลับในแล้วก็จะต้องมีการระมัดระวังเปิดเพลงหรือว่ามีคนที่คุยกับคุณอยู่ไม่ให้คุณหลับนั่นเองเพราะสิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันค่ะ และจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความกดดันในการใช้ชีวิตเพราะว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องขยับขยายหน้าที่การงานนั่นแปลว่ามีอะไรอะไรมาให้คุณรับผิดชอบอีกมากมายค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะคนโสดนะคะก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปไขว่คว้าหาคนรักเลยค่ะเพราะช่วงนี้ไอ้ที่ดีก็ไม่ได้ไอ้ที่ได้ก็ไม่ดีไอ้ที่มาก็ไม่ถูกใจคนที่เราอยากจะถูกใจเขาก็มีเจ้าของค่ะเรียกว่ายังเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดคุณมีคนรักอยู่แล้วบอกได้เลยว่ามือที่3เข้ามาแทรกแซงแน่ๆเรียกว่ามาแรงด้วยคุณก็จะจับผิดได้และคุณก็จะรู้ถึงความผิดปกติของคู่รักของคุณว่าเขามีลับลมคมในหรือมีสิ่งที่กำลังจะนอกใจคุณนั่นแปลว่าคุณจะมีโอกาสที่ว้าวุ่นกับสิ่งเหล่านี้ที่เข้ามาเป็นมือที่3สิ่งเดียวที่จะทำให้ความรักของคุณนั้นยืนยาวต่อไปคือคุณต้องทำตัวเป็นเพื่อนกับเขาอย่าไปแสดงความหึงหวงหรือแสดงความไม่มีเหตุผลให้เขาเห็นเด็ดขาดคุณจะต้องคอยเตือนสติแล้วก็ทำเป็นที่ปรึกษากับเขาว่ามีใครเข้ามาหรือไม่ มาคุยกันมาพูดคุยกันและทำให้เขารู้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหนเรื่องเหล่านี้ก็จะควบคุมได้และจะจบลงด้วยดีค่ะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ มีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายค่อนข้างสูงค่ะทั้งเรื่องของตนเองและเรื่องของบุคคลรอบข้างหรือกับบุคคลในครอบครัวบุตรบริวารสุนัขหมาแมวมีโอกาสที่จะต้องใช้เงินทั้งนั้นอาจจะต้องฉีดวัคซีนดูแลเขาหรือความเจ็บป่วยของเขาค่ะในเรื่องของการทำสัญญากู้ยืมเงินระหว่างนี้นะคะ ก็ระวังด้วยเรื่องการทำสัญญาบอกได้เลยว่าต้องเป๊ะๆทุกลายลักษณ์อักษรอย่าคิดว่ากากีนังคนกันเองอะไรก็ได้ยังไงก็ได้พูดยังไงก็ได้เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยวนหยวนไม่ได้นะคะบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะเกิดปัญหาแม้กระทั่งคนที่เป็นเพื่อนกันสนิทกันรักกันเนี่ยบอกได้เลยว่าหักหลังกันดีนักแลค่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องทะเลาะกันก่อนอย่าไปทะเลาะกันภายหลังเอาสัญญาเป็นหลักอย่าคิดว่าคนกันเองนะคะ และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในที่ทำงานค่ะคุณต้องระมัดระวังนิดหนึ่งว่าความโดดเด่นของคุณในเรื่องของผลงานเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เกิดความริษยากับเพื่อนร่วมงานและทำให้เขาเนี่ยมาให้ร้ายป้ายสีหรือมองคุณไม่ดีทำให้คุณเกิดความไม่สบายใจได้ค่ะ มาดูในเรื่องของฝันเห็นพระอาทิตย์บ้าง ถ้าเป็นพระอาทิตย์ทอแสงนะคะ ถ้าเราเห็นว่าพระอาทิตย์ทอแสงทองเลยในความฝันถ้าเป็นแบบนี้บอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณหวังตั้งใจเอาไว้นะคะจะเกิดความสำเร็จราวกับเนรมิต เรียกว่าความสำเร็จนี้มาได้แบบว่าคุณไม่ทันตั้งหลักตั้งตัวค่ะแต่เรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของญาติผู้ใหญ่ค่ะมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาขึ้นกับญาติผู้ใหญ่หรือพี่น้องที่อยู่ในชายคาเดียวกันได้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เงินคืนจากลูกหนี้นะคะแต่ถ้าสำหรับใครที่จะให้ลูกหนี้ขอหยิบขอยืมไปจะต้องทำสัญญาให้ดีค่ะเพราะว่าจะได้เป็นตัวที่มากำกับในภายหลังไม่ให้เกิดปัญหาได้ค่ะในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์กับมิตรต่างเพศซึ่งแปลว่ามิตรต่างเพศนี้เป็นญาติผู้ใหญ่หรือคนที่คนเคารพนับถือค่ะ เป็นแม่สื่อแม่ชักพามาให้คุณและก็ผลักดันจนคุณทั้งสองได้คบหากันและลงเอยกันในที่สุดค่ะแต่ตัวคุณเองเมื่อคบหากันไปแล้วด้วยความที่ยังใหม่อยู่ยังไม่รู้ใจกันต้องระมัดระวังเรื่องนิสัยใจคอของเราที่ไม่ดีและไปพลาดพลั้งพูดในสิ่งที่ไม่ดีนั่นแปลว่าจะทำลายมิตรภาพให้ขาดลงสะบั้นในเวลาอันรวดเร็วเห็นไหมคะต้องมีข้อที่ต้องเตือนกันส่วนในเรื่องของการงานการเงินนะคะการพบกับปัญหาที่ ยังกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เรียกว่าปัญหาตรงนี้นะคะก็ยังแก้ไขไม่ได้คุณจะต้องมีความระมัดระวังและอดทนสูงมากๆหากเริ่มทำงานที่ตัวเองไม่ถนัดนะคะจะเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจเพราะคนแปลกหน้าอย่าเพิ่งลงทุนขยับขยายทำอะไรเสี่ยงๆเนี่ยเรียกว่าได้ไม่คุ้มเสียค่ะ แต่ถ้าฝันเห็นพระอาทิตย์ขึ้นล่ะคะถ้าฝันเห็นว่าพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยแปลว่าช่วงนี้ไม่ค่อยดีค่ะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุหรือการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเลือดตกยางออกแต่หลังจากที่คุณเกิดสิ่งที่ไม่ดีกับคุณแล้วนะคะเป็นทุกขลาภค่ะเพราะจากนั้นคุณกลับมีโชคลาภแบบฟลุกๆอย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อนหรือโชคลาภนั้นมาจากคนที่คุณเคยช่วยเหลือเขาไว้เขากลับมาตอบแทนพระคุณทำให้คุณนั้นเกิดเป็นลาภผลได้ค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะคนที่คุณรักนะคะดูเหมือนจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนอื่นเรียกว่าคนรักของเรากำลังมีเสน่ห์กับผู้อื่นค่ะนั่นแปลว่ามีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องในชีวิตของคุณบอกได้เลยว่าจังหวะนี้จะทำให้คุณกับคู่รักเนี่ยกลายเป็นพ่อแง่แม่งอนกับฟัดกับเฟียดและก็จะต้องมีเรื่องบาดหมางใจกันแต่คุณต้องอดทนนะคะแล้วแสดงความมีเหตุมีผลและแสดงความรักที่มีกับเขานะคะนั่นแปลว่าบุคคลที่3นั้นก็จะแพ้ภัยไปเองค่ะ ด้านการงานการเงินนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือมีโอกาสโชคดีไปไกลถึงต่างประเทศค่ะและสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นี้การเดินทางไปนี้นะคะจะประสบความสำเร็จอย่างงดงามค่ะเพราะฉะนั้นพอเกิดความสำเร็จแล้วคุณก็จะมีรายได้รายรับเข้ามาเป็นช่วงที่อาจจะฟุ่มเฟือยแล้วใช้เงินเกินตัวมากเกินไปนะคะคุณจะใจถึงใจใหญ่หากมีใครมาขอหยิบขอยืมมาขอเงินคุณมายืมเงินคุณเนี่ยคุณก็จะใจอ่อนให้เขาไปเพราะว่าดวงของคุณในเกณฑ์จังหวะที่ฝันแบบนี้แปลว่าจะเสียเงินไปกับคนรอบข้างค่ะนั่นแปลว่าความหลงระเริงในช่วงนี้อาจทำให้พอช่วงปลายนั้นกลายเป็นม้าตีนต้นค่ะช่วงปลายแผ่วค่ะคุณก็จะออกนอกลู่นอกทางแล้วไม่สนใจในการทำงานต้องคอยตะล่อมตัวเองแล้วก็ดึงตัวเองกลับมาให้อยู่ในลู่ทางให้ดีกลับเข้ามาในกรอบในระยะที่ดีนะคะไม่เช่นนั้นแล้วการงานของคุณจะเสียหายในภายหลังค่ะ ถ้าฝันเห็นพระอาทิตย์ตกล่ะคะถ้าฝันเห็นพระอาทิตย์ตกแปลว่า จะมีเหตุค่ะให้คุณได้เดินทางกระทันหันมีเรื่องที่จะต้องไปธุระปะปังหรือการเดินทางไปในเรื่องงานแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนั่นแปลว่าคุณอาจจะมีการติดขัดแล้วก็มีเรื่องฉุกเฉินเข้ามาทำให้คุณนั้นไม่ราบรื่นเกิดปัญหาเรื่องของสุขภาพและก็ต้องระมัดระวังสิ่งนี้ให้ดีค่ะในเรื่องของคำพูดคำจาจะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งได้ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วจะมีปากเสียงกันบ่อยครั้งถ้าไม่รู้จักให้อภัยกันบอกได้เลยว่าคู่ครองคนรักกับคุณนั้นมีโอกาสที่จะเลิกลาพาจากอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะต้องระมัดระวังค่ะเพราะมีเกณฑ์ว่าคุณจะเดือดร้อนจากการใช้จ่ายเกินตัวในระยะนี้มีเกณฑ์ที่จะหมดเงินหมดทองจนถึงขั้นเดือดร้อนได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่ตัวคุณเองเนี่ยจะหาเงินก้อนใหญ่ๆมาทำการลงทุนหรือจะมาทำอะไรก็แล้วแต่นะคะต้องดูพันธสัญญาให้ดีนะคะเรียกว่าถ้ามีหุ้นส่วนเนี่ยก็ต้องคุยกันให้ดีไม่อย่างนั้นเกิดผลประโยชน์ไม่ลงตัวปั๊บเกิดปัญหามิตรภาพที่ดีนั้นขาดสะบั้นค่ะเอาละค่ะเพราะฉะนั้นความฝันแบบนี้นะคะมีทั้งดีและร้าย แต่คุณชมรายการของเราแล้วไม่พลาดค่ะเลขมงคลของคุณอยู่ตรงนี้